ข่าวพระค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 29 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอพรีวิววิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างแมนยูปะทะกับทางอาร์เซนอล โดยกันนี้ก็เป็นการพูดถึงการวิเคราะห์บอลนะครับผมในศึกของวันพรุ่งนี้นะฮะ ก็จะเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับผมสามารถติดตามรับชมและก็ร่วมเชียร์พวกเขากันได้นะฮะ เรามาดูวิเคราะห์ก่อนเกมกันดีกว่านะผมความพร้อมของทั้งสองทีมนั้นเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากผมทางฝั่งอาร์เซนอลกันก่อนก็แล้วกันโดยกันที่ทางปีไอเอเมริกโอบามิยองไม่ได้ลงเล่นกับอาร์เซนอล2นัดล่าสุดด้วยเหตุผลส่วนตัว นิโคลัสเปเป้หวังได้ยืนตัวจริงกันต่อหากโอบามิยองยังไม่พร้อมโดยมีแกเบรียลมาร์ติเนลลี่พร้อมเป็นตัวเลือก เคียรันเชนี่ไม่เสี่ยงลงเกมกลางสัปดาห์หลังจากมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อระหว่างซ้อม เชดริกภาษียืนตัวจริงดีกว่าเฮกเตอร์เบรินในตำแหน่งแบ็คขวาหากเชนี่ผ่านการทดสอบความฟิตไปนั่นเอง เอมิล สมิธโปรและโทมัส ปาเต้ทั้งคู่ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตันในคืนวันอังคารที่ผ่านมาโดยการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ เจ้าใหม่มาร์ตินโอเดกาดนะฮะอาจจะได้ลงยืนตัวจริงหากสมิธโปรไม่พร้อมลงสนามในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ เดนนี่เซบายอสกลับมาสู้แย่งตัวจริงของเกมฟุตบอลอังกฤษปลายสัปดาห์นี้แต่โมเอเลนี่พร้อมเป็นตัวเลือกหากปาเต้หายไม่ทันเวลา2ตัวเล่นบราซิเลียนแกเบรียลและก็ดาวิดรุยนะฮะต้องสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงกันอีกครั้งในรอบนี้ ส่วนทางฝั่งสภาพความพร้อมของทีมแมนยูนั้นก็จะมีนะฮะเอริกบายี่ได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างซ้อมกลางสัปดาห์และยังต้องรอทดสอบความฟิตก่อนเกมส่วนด้านวิกเตอร์ ลินเดเลิฟคาดกันว่าจะได้ยืนตัวจริงหลังจากได้พักจากเกมพรีเมียร์ลีกในคืนวันพุธที่ผ่านมา อองนี่สัญญาณนัดที่แล้วลงเล่นเต็มเวลานะฮะในเกมแพ้เชฟฟิลด์ไปแม้ว่าเค้นฟอร์มจะไม่ขึ้นก็ตามทีและเป็นอิสันคาวานี่ที่น่าจะยืนเป็นหน้าเป้าในเกมนี้ ส่วนสกอตแม็กโทมิเน่และก็เฟร็ดนะฮะน่าจะกลับมายืนตัวจริงกันอีกครั้งในศึกเยือนอาร์เซนอลส่วนด้านพอลป๊อกบ้าตอนนี้ถือว่าเป็นตัวหลักในแดนกลางเป็นที่เรียบร้อย ส่วนอเล็กเทเลสมีส่วนร่วมในการทำประตูเดียวในเกมที่แพ้กับทางเชฟฟิลด์แต่เป็นลุคชอที่น่าจะยืนตัวจริงในเกมนี้ซะมากกว่า โดย 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้นะฮะของทางฝั่งอาร์เซนอลนั้นจะใช้ระบบ 4-2-3-1 ก็ได้แก่ แบรนด์เลโน เอ็กเตอร์เบเริน ร็อบโฮลดิ้ง เดวิดรุย เชนริก โซอาเรส โทมัส ปาเต้ กรานิชชากา บูกาโยซากา เอมิล สมิธโร นิโคลัส เปเป้ และก็อเล็กซอง ลากาเซตนะครับ สุดท้ายฟังนะผม 11 ตัวจริงของทางแมนยูนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ ดาบิด เด เคอา วานบิสกา ลิกเตอร์ นิเลฟ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ลุคชอ สกอต แม็กโทมิเน่ เฟร็ด มาคับ แรดฟอร์ด บรูโน่ เฟอร์นันเดส พอล ป็อกบา และก็อิสันคาวานี่นะครับ โดยงานนี้สถิติย้อนหลังนะฮะแมนยูของเรานั้นชนะ 12 จากทั้งหมด 14 เกมล่าสุด ประตูรวมน้อยกว่า 2.5 ครั้ง ในเกมที่อาร์เซนอลนั้นเจอกับทางแมนเชสเตอร์ไป 4 นัดล่าสุด จากทุกรายการในการแข่งขัน และสุดท้ายอาร์เซนอลชนะไป 5 จากทั้งหมด 6 นัดล่าสุดนะฮะในเกมฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกนั่นเอง เรามาวิเคราะห์เกมกันต่อมาดีกว่าในวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร อาร์เซนอลอาจชนะ 5 จาก 6 เกมในพรีเมียร์ลีกล่าสุดก็เป็นได้พึ่งโมเมนตัมดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะภายใต้มิเกลอาร์เตต้าคุมทีมอยู่นั่นเอง แมนยูนั้นพลาดเปิดบ้านแพ้ทีมท้ายตารางเชฟฟิลด์ไป 1-2 ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ลูกทีมของนารุอมนั้นยังไม่แพ้เกมเยือนในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เลยแต่สถิตินี้จะถูกทดสอบโดยอาร์เซนอลอย่างแน่แท้ อาร์เซนอลนั้นไม่แพ้แมนยู 3 จาก 4 นัดหลังสุดที่เจอกันและก็ชนะได้ถึง 3 นัด ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าซึ่งน่ากลัวมากในช่วงนี้เพราะฉะนั้นแล้วนักเตะของแมนยูของเราพยายามอย่าแพ้กันแล้วกันนะฮะจงชนะ 1-0 ก็ยังดีหรือว่า 2-1 ก็ยังดีในเกมนี้ขอให้ชนะก็เป็นพอไปส่งกำลังใจแรงเชียร์ให้กับพวกเขากันได้นะฮะแมนยูสู้ๆเราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ฟาวจริงหรือเนี่ยมุมมองของบอสนิทกับจังหวะแมนยูเสียประตู โดยทางมาร์คบอสนิทอดีตนายด่านแมนยูระบุในมุมมองของตนนั้นดาบิด เดเคอาไม่ได้โดนฟาวล์ อย่างที่นารุอมโอเล่กับชานะผมอ้างเลยโดยบอกว่า เดเคอานี้กระโดดได้ต่ำกว่าเอง โดยมาร์คบอสนิสอดีตผู้รักษาประตูของแมนยูนั้นได้เห็นด้วยกับทางนารุอมที่อ้างมาว่าดาบิด เดเคอาควรจะได้ฟาวล์ในจังหวะที่เสียประตูในเกมภารกิจนัดที่ปีศาจแดงแพ้เชฟฟิลด์ไป 1-2 คารังโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยประตูขึ้นนำของทางเชฟฟิลด์มาจากลูกโหม่งของคีนไบรอันนะฮะแต่โซชานั้นให้สัมภาษณ์หลังจบเกมมาว่าที่จริงทีมของตนนั้นควรจะได้ฟาวล์เพราะมันเหมือนกับว่ารีชาร์ปแข้งของทีมเยือนกระแทก เดเคอาทำให้นายด่านชาวสเปนิชเสียหลักไปนิดหน่อย โดยบอนิสได้เผยมาว่าขอโทษทีนะสำหรับผมแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การฟาวล์เลย เดเคอา กระโดดได้ต่ำกว่าเองมันเป็นการเปิดบอลที่ยอดเยี่ยมและผมคิดว่าอีกฝ่ายวิ่งเข้าหา เดเคอา และเขาก็กระโดดได้ต่ำกว่าเองเขาลังเลตั้งแต่แรกแล้วและไม่ได้วิ่งตามแบบที่คนที่เป็นผู้รักษาประตูควรจะทำกันผมคิดว่ามันเป็นประตูที่ยุติธรรมดีแล้วเป็นว่างานนี้นะผมก็ไม่มีใครค้านสายตานะฮะแต่จริงแล้วก็ค้านสายตาแฟนบอลซะเหลือเกิน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไม่ใช่แค่ทำร้องไห้นะริโอแฉอีกช็อตที่รุดตะบะแตกใส่โรนัลโด โดยงั้นทางบริโอเฟอร์นันอดีตประกันหลังจอมแกร่งระบุเลยนะฮะว่ารุดฟานิตรอยเนี่ยเคยโมโหที่คริสเตียโนโรนัลโด ไม่ยอมผ่านบอลให้กับตนตอนซ้อมจนตะโกนขึ้นมาว่าโรนัลโดควรจะไปอยู่กับคณะละครสัตว์มากกว่าแต่หลังจากนั้นโรนัลโดก็ยอมรับความผิดจนแก้ไขการเล่นให้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเอง โดยทางบริโอเฟอร์นันอดีตยอดกองหลังของแมนยูนะผมสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเปิดเผยมาว่าบรูซฟานิตรอยถึงขั้นเคยตำหนิคริสเตียโนโรนัลโดมาว่าควรจะไปอยู่ในคณะละครสัตว์มากกว่าจากการที่ไม่ยอมผ่านบอลให้ในระหว่างการฝึกซ้อม โดยก่อนหน้าที่โรนัลโดนั้นจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางแมนยูนั้นจนกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกไปแล้วได้ย้ายไปยังเรอัลมาดริดนั้นเขาเคยถูกหลายคนจ้วงมาว่าพยายามโชว์ลูกเล่นมากจนเกินไปอย่างเช่นการพยายามสับขาหลอกแบบไม่จำเป็นโดยนักเตะชาวโปรตุเกสนี้ถึงขั้นเคยมีปัญหากับทางฟานิโตรอยจนถึงขั้นทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะฮะชนิดที่ทำให้โรนัลโดนั้นต้องร้องไห้กันอีกด้วยซึ่งนั่นก็นำไปสู่การทำให้ทางฟานิโตรอยนั้นโดนปล่อยจากทีมโดยทันที โดยเฟอร์นันได้เผยมาว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีหรอกนะแต่ต้องยอมรับมาว่าตอนนั้นเขาเนี่ยโรนัลโดคนนั้นเป็นคนที่มีทักษะสูงมากเขาชอบทำให้แฟนบอลรู้สึกตื่นตาตื่นใจเขาชอบโชว์ทักษะต่างๆมากมายซึ่งจริงๆเขาเนี่ยเคยโดนตำหนิในการซ้อมอยู่บ่อยครั้งแต่มีครั้งหนึ่งที่ผมจำได้แม่นยำมาจนถึงทุกวันนี้ ตอนนั้นบรูซเป็นตัวหลักของแมนยูเขาทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำแต่จังหวะนั้นโรนัลโดเนี่ยได้บอลตรงริมเส้นพร้อมกับโชว์ลูกเล่นต่างๆส่วนรุดนั้นก็วิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วสุดท้ายโรนัลโดก็ไม่ได้ผ่านบอลไปให้กับเขามันทำให้รุดนั้นตะบะแตกและก็ตะโกนออกมาดังลั่นเลยว่าไอ้เวรนี่ควรจะไปอยู่ในคณะละครสัตว์ไหมมันไม่ควรอยู่ในสนามนะรุดพูดแบบนั้นแล้วก็เดินออกจากสนามซ้อมไปเลยมันทำให้โรนัลโดนั้นหงุดหงิดและโกรธง่ายมากๆเลยนะฮะจนพูดออกมาว่าทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้นกับฉันล่ะ อย่างไรก็ตามเฟยดานก็ชมโรนัลโดนะฮะที่ไม่เสียความมั่นใจจากเหตุการณ์ดังกล่าวรวมถึงยกย่องดาวเตะชาวโปรตุเกสคนนี้ที่ยอมรับมาว่าอาจจะทำผิดไปจริงๆจนแก้ไขสไตล์การเล่นในระดับหนึ่งนะฮะซึ่งตอนนั้นเขาได้บอกว่าตอนนั้นเขาอายุเพียง 18 หรือ 19 ปีเองนักเตะบางคนน่าจะหดหู่และก็เสียความมั่นใจไปเลยส่วนบางคนจะตั้งตาเล่นแบบเดินต่อไปนะฮะโดยที่ไม่สนใจใครทั้งนั้นแต่ทางโรนัลโดก็รู้ดีว่ารุดนั้นอาจจะพูดถูกและให้ความสำคัญกับเรื่องผลงานสถิติรวมไปถึงการทำประตูมันจะมีอะไรมากมายไปกว่านี้ที่ทำให้เขาเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกได้อีกล่ะ รู้ไหมตอนนั้นเรามักจะพูดใส่เขามาว่าแกมันไม่ใช่เบอร์ 7 ที่แท้จริงหรอกนะเว้ยมันมีทั้งจอร์จเบสและก็เบคแฮมอยู่แต่คุณเห็นเลยว่าเขาเนี่ยคิดประมาณว่าฉันต้องทำยังไงถึงจะก้าวข้ามพวกเขาได้กันนะเป็นแต่ว่างานนี้ก็เป็นการพูดถึงนะฮะที่ทางรุดนั้นเคยพูดให้โรนัลโดนั้นถึงกับร้องไห้เลยทีเดียวว่าเขาเป็นเหมือนตลกคณะละครสัตว์ที่ชอบเลี้ยงบอลหลบไปหลบมาเหมือนลิงหลอกเจ้านั่นเองครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ประสบการณ์โซชาเผยคาวานี่จะเป็นคนช่วยให้กรีนวูดก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอน โดยทางโอเล่กุนโซชานะผมผู้จัดการทีมแมนยูนั้นเชื่อเหลือเกินว่าแข้งประสบการณ์สูงอย่างเอสันคาวานี่จะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เมสันกรีนวูดก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้แบบสวยๆเลย ไม่ใช่แค่กรีนวูดคนเดียวเท่านั้นที่กำลังเผชิญหน้ากับทางปัญหาฟอร์มตกในฤดูกาลที่ 2 ของตนเองเพราะบนโลกนี้มีดาวรุ่งอีกมากมายที่เป็นเหมือนเขาแถมส่วนใหญ่แอบล้มเหลวไปด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามนักฟุตบอลทุกคนย่อมเคยผ่านช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ร้ายไม่ต่างกันนะฮะบางคนอาจจะมาเร็วไปหน่อยขณะที่บางคนอาจจะพังเอาตอนแก่ก็มีถมไปเราแค่ต้องเรียนรู้ว่าต้องรับมือกับมันยังไงซึ่งการที่กรีนวูดนั้นเจอวิกฤตเร็วตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะมันจะเป็นประสบการณ์ล้ำค่าหากก้าวผ่านไปได้และผมก็มั่นใจว่ารุ่นพี่ประสบการณ์สูงอย่างคาวานี่ช่วยให้น้องเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ได้อย่างแน่นอนครับมานะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วก็รอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะความสามารถของเขาจะออกมาไหมในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าไม่ออกมาอีกงานนี้นะฮะคงต้องดองยาวอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ